สวัสดีค่ะ มินเองค่ะ วันนี้มินก็จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่มาแรงที่กำลังฮอตที่สุดตอนนี้เลยนะคะ ก็คือ Icon Meal นะคะ หรือ Meal Replacement นะคะ ที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะลีนหุ่นได้มากขึ้นลดควบคุมน้ำหนักแล้วก็ลดน้ำหนักได้นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะคะ ในหนึ่งซองนะคะ มีอาหารครบทั้ง ห้า หมู่เลย แล้ววิธีกินนะคะก็ง่ายมากๆเลย มีวิธีกินทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือฉีก เท shake แล้วก็ดื่มนะคะ ซึ่งเราจะกินใน หนึ่ง แก้วนะคะ เราจะกินทั้งหมด สอง ซองด้วยกันกับน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ตัวเนี้ยมาแล้วก็ตอบโจทย์ตลาดจริงๆ ที่แบบกินแล้วอิ่มเลย มา เดี๋ยวมินจะพาทานไปพร้อมกันนะคะ ใน หนึ่ง กล่องมีทั้งหมด เจ็ด ซองด้วยกันนะคะ เราจะกินครั้งละ สอง ซอง สอง ซองแบบนี้ วิธีกินก็ง่ายมาก อันนี้เรามีแก้ว shake ด้วยนะ แก้ว shake สวยมาก อันนี้ใส่น้ำมา หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เท เท step ที่สามก็คือ shake step ที่สี่นะคะก็คือดื่ม อร่อยกำลังดีเลยนะคะ น้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ตัวนี้นะคะน้ำตาลน้อยนะคะ แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพเลยนะคะสำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็หุ่นดีด้วย ตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ อาหารครบ ห้า หมู่ Icon Meal Meal Replacement หรือว่าผลิตภัณฑ์ทดแทนอาหารที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดต่อเอาไปขายนะคะ เป็นตัวแทนของบริษัท The Icon Group นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ partner ของ The Icon Group ทั่วประเทศเลยค่ะ